ถามว่าทำไมเครื่องบินโดยสารบางลำไม่มีหน้าจอตรงที่นั่งของผู้โดยสารคำตอบก็คือ หน้าจอหรือว่าทีวีที่จะติดตั้งตรงที่นั่งผู้โดยสารนะคะ มันเป็นออปชันเสริมที่ทางสายการบินอาจจะเป็นคนพิจารณาว่าจะให้มีหรือไม่มี การติดตั้งหน้าจอให้กับผู้โดยสารบนที่นั่งนะคะ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น เพราะว่าก็ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมแล้วไฟฟ้าบนเครื่องบินอ่ะก็มาจากเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะขับเคลื่อนให้ไฟฟ้าได้ก็ต้องใช้น้ำมันนะคะ ถ้าหากว่าติดตั้งค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วความจำเป็นที่ต้องมีล่ะมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าเป็นเครื่องบินที่แบบเน้นบินระยะกลางหรือว่าระยะใกล้อ่ะความจำเป็นที่แบบนั่งเครื่องบินแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมันก็มีน้อยลงกว่าการบินในระยะไกลใช่ไหมเพราะว่าหลายคนเวลานั่งเครื่องบินอ่ะก็หลับกันนะคะ เพื่อที่จะพักผ่อนอีกอย่างในสมัยนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีสื่อต่างๆอ่ะให้เราสามารถโหลดเรื่องราวที่เราอยากจะดูเก็บไว้ในมือถือแล้วก็ดูออฟไลน์ตอนอยู่บนเครื่องบินได้นะคะ ผู้โดยสารก็จะได้ดูในสิ่งที่อยากดูมากกว่าตอนนั่งอยู่บนเครื่องบินเนอะเพราะว่าถ้าหากว่ามีหน้าจออ่ะมันก็ต้องมีการใส่อะไรต่างๆอ่ะเข้าไปในโปรแกรมของมันด้วยใช่ไหมซึ่งบางทีอ่ะอย่างหนังอ่ะมันก็อาจจะไม่อัปเดตด้วยนะคะ